หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือ ตอน Find Forget มฤตยูนำวิถี ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 25 พันเอกนอร์แมนวางหูเราหันกลับมาหาจ่าดาวเหนือเป็นคนแรกแววตาฉายความภาคภูมิออกมาอย่างชัดแจ้งป้อนคำถามเชิงคำคุยเมื่อพบว่าฝ่ายนั้นมีบางสิ่งบางอย่างกำลังอยากพูดอยู่ เป็นไงนอสตาถึงตอนนี้เชื่อหรือยังว่าจรวดรุ่นใหม่เนี่ยมันสุดยอดขนาดไหนนักรบรับจ้างวางหน้าเฉยเห็นว่าคำถามชนิดนี้ไม่จำเป็นต้องมีคำตอบแต่ของตนสิที่จะต้องตอบ Colonel ครับ ถ้าไม่มีแบ็คเลย์คอยช่วยเหลือหรือแม้แต่แทมป้าคอยชี้นำอย่างเมื่อตอนกลางวันเราปล่อยมือให้แคทไอทำงานเองตามลำพังเขาจะสามารถค้นหาเป้าหมายได้ไหมครับผมตอบทันทีเลยว่าได้แต่คุณจะให้เขาบินหาเป้าหมายทั่วประเทศโดยไม่มีการชี้นำอย่างคร่าวๆหรือโดยประมาณมาก่อนเลยหรือไงอ๋อมีสิครับอย่างน้อยก็ข่าวจากสายลับภาพถ่ายดาวเทียมภาพถ่ายจากแบ็คเลย์หรือจะด้วยเครื่องบินลาดตระเวนอื่นก็ตามก็ที่คุณว่ามาเนี่ยมันก็คือการค้นหาเบื้องต้นยังไงเล่าเมื่อเราได้ข่าวแบบนี้มาแล้วเราก็ให้แคทไอส์ออกค้นหาอย่างละเอียดอีกครั้งหรือแม้แต่ชุดลาดตระเวนเดินเท้าถ้าพบรอยรถถังรอยล้อปืนใหญ่ซึ่งคาดว่าเพิ่งผ่านไปไม่นานแคทไอส์ก็สามารถติดตามได้ด้วยเครื่องมือค้นหาพิสูจน์ทราบในตัวเองเหรอครับใช่แล้วนอสตาความจริงอ่ะพื้นที่ภูเขาควายเนี่ยนะถ้าไม่มีแร่เหล็กตามธรรมชาติเสียอย่างเดียวงานนี้คงไม่ต้องร้อนถึงแบ็คเลย์หรอกแคทไอส์สามารถค้นหาได้เองไม่เชื่อคุณคอยดูผลงานจากฐานยิงปืนใหญ่ทั้งสองฐานนั่นก็ได้ นักรบรับจ้างนั่งฟังเสนาธิการใหญ่สาธยายสรรพคุณวิเศษของจรวดยิงแล้วลืมอย่างตั้งใจนับได้ว่านี่เป็นข้อมูลใหม่ที่คิดว่าหากภารกิจของตนในภายภาคหน้านั้นมีโอกาสได้พบเป้าหมายที่เหมาะสมและคุ้มค่ากับราคาของมันอาจต้องร้องขอเจ้ายิงแล้วลืมนี้ออกมาใช้บ้าง ในสมองเฝ้าคิดติดตามอย่างละเอียดละออทุกซอกทุกมุมถึงเทคนิควิธีการใช้ทั้งนี้เนื่องจากยุทธวิธีหรือหลักนิยมทางการรบของเวียดนามเหนือหรือเวียดกงนั้นมักมีการเปลี่ยนปรับอยู่เสมอด้วยการพิจารณาจากกาลเวลาลักษณะทางภูมิประเทศภูมิศาสตร์ทัศนวิสัยเงื่อนไขทางการรบจุดอ่อนจุดแข็งของฝ่ายตรงข้ามหรือแม้แต่การปฏิบัติทางยุทธวิธีนักรบเวียดนามเหนือจะลื่นไหลยักแปลให้สอดคล้องกับองค์ประกอบแห่งสถานการณ์นั้นๆทุกครั้งไปตามหลักศาสตร์แห่งสงครามกองโจรทฤษฎีที่โวเหวียนเกียบนำเอาของเหมาเจ๋อตุงมาผสมผสานกับของเลนินได้อย่างกลมกลืนนักรบรับจ้างดูท่าพันเอกนอร์แมนไม่มีเจตนาจะปกปิดความลับของอาวุธชนิดนี้จึงถือโอกาสถามต่อ Colonel ครับ ถ้าเป็นเป้าหมายเคลื่อนที่อย่างขบวนยานยนต์ล่ะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนอสตาถ้าความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรับรอง Fire and Forget ตามเก็บสบายไม่ว่าเป้าหมายเคลื่อนที่นั้นอยู่ในป่าโล่งป่าทึบยกเว้นบริเวณนั้นยังมีแร่เหล็กทางธรรมชาติเหมือนที่ภูเขาควายหรือยังมีสิ่งรบกวนคลื่นนำวิถีจรวดก็แล้วกัน ถ้าข้าศึกใช้คลื่นวิทยุที่มีความถี่สูงกว่ามากๆส่งรบกวนการทำงานของเรดาร์เราล่ะครับไม่มีปัญหาถ้าระบบเรดาร์มีอุปสรรคในการทำงานเราก็ยกเลิกระบบเรดาร์หันไปใช้ระบบอื่นนำวิถีแทนสิแม้แต่คลื่นความร้อนถ้าข้าศึกอาจก่อกองไฟขนาดใหญ่ไว้หลายๆกองในเขตรัศมีเป้าหมายเพื่อจะลวงระบบนำวิถีด้วยความร้อนเราก็ยกเลิกระบบนี้อีกขนาดนี้แล้วเรายังเหลือระบบนำวิถีด้วยแสงเลเซอร์เลยเลเซอร์มีโอกาสถูกลวงหรือถูกทำลายรบกวนหักเหไปทางทิศอื่นได้ไหมครับไม่มียังไม่เคยมีปรากฏอะไรมารบกวนคลื่นเลเซอร์ได้นะเพราะคลื่นเลเซอร์ถูกยิงออกไปด้วยมือคนจุดที่ยิงมันต้องเห็นด้วยสายตายกเว้นข้าศึกสร้างเป้าหมายปลอมขึ้นมาให้เราเห็นเท่านั้นซึ่งความผิดพลาดข้อนี้ถือเป็นความผิดพลาดของคนไม่ใช่ของเครื่องยิงเลเซอร์เมื่อแสงเลเซอร์มันตกลงไปตรงจุดไหนระบบนำวิถีในตัวจรวดมันจะนำให้จรวดพุ่งเข้าจุดนั้นแค่นี้โอเคไหมถ้าเป้าหมายอยู่ในถ้ำล่ะครับเฮ้นอสตาข้อนี้ผมคงต้องยอมคุณแล้วล่ะถึงยังไงนะอาวุธที่อยู่ในถ้ำน่ะมันยิงออกมาไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้าต้องการยิงจริงๆก็ต้องออกมายิงนอกถ้ำจริงไหมการออกมานอกถ้ำก็คือเป้าหมายธรรมดาทั่วไปแบบนั้นแหละจริงไหมล่ะจริงครับ Colonel คำถามนี้ผมปัญญาอ่อนไปหน่อยครับไม่เป็นไรนอสตาผมไม่ได้ใส่ใจอะไรหรอกผมอยากให้คุณรับรู้ไว้มากๆเพื่อว่างานต่อไปคุณอาจเป็นผู้พิจารณาเลือกใช้จรวดชนิดนี้บ้างก็ได้อย่าเลยครับ Colonel ราคามันแพงเหลือเกินผมเสียดายครับเรื่องเล็กนะคุณอย่าเอาเรื่องราคา 40,000 ดอลลาร์ต่อจรวดหนึ่งลูกมากังวลหน่อยเลยผมพร้อมเสมอถ้าแลกเปลี่ยนเป็นความสูญเสียของข้าศึกได้เสนาธิการใหญ่พูดออกมาจากใจจริงมองหน้าคู่สนทนาด้วยแววตาของความรักใคร่เชื่อถือศรัทธาในฝีมือของนักรบรับจ้าง นักรบรับจ้างได้รับคำยืนยันอย่างนั้นจึงชักเริ่มเป็นห่วงอุปสรรคปัญหาบางประการที่อาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน Colonel ครับ Fire and Forget เนี่ยทำการยิงแบบพื้นสู่อากาศได้หรือเปล่าครับหมายความว่าไงทำไมต้องเปลี่ยนคุณสมบัติของมันขนาดนั้นผมหมายถึงถ้าข้าศึกได้จรวดนี้ไปไว้ในครอบครองแล้วเอามาใช้ยิงเครื่องบินฝ่ายเราโดยการอาศัยระบบนำวิถีในตัวจรวดเป็นเครื่องช่วยล่ะครับไม่ได้หรอกนอสตาจรวดประเภทพื้นสู่พื้นพื้นสู่อากาศอากาศสู่อากาศหรืออากาศสู่พื้นพวกนี้มันแตกต่างกันที่พลังขับเคลื่อนจรวดประเภทอากาศสู่พื้นใช้พลังน้อยสุดเพราะวิ่งเข้าหาเป้าหมายไม่ต้องฝืนตัวแรงดึงดูดของโลกเพราะฉะนั้นถ้าเอามาเป็นจรวดพื้นสู่อากาศผมว่ามันคงพุ่งขึ้นไปได้ไม่สักเท่าไหร่หรอกมั้งและอีกอย่างหนึ่งเรื่องระบบนำวิถีในตัวจรวดมันต้องเริ่มสตาร์ทจากชุดสตาร์ทในแท่นยิงเฉพาะของมันจะเอามาตั้งด้วยมือหรือใครจะอุตริต่อวงจรพิเศษต่างหากไม่ได้อย่างเด็ดขาดกรณีนี้ผมว่าถึงข้าศึกได้ไปนะทำได้อย่างดีก็แค่กับระเบิดแสวงเครื่องเท่านั้นแหละเหมือนอย่างหัวกระสุนปืนใหญ่นั่นไงถ้าไม่มีตัวกระบอกปืนใหญ่แล้วใครจะยิงได้บ้างล่ะจริงไหม จริงครับ Colonel และในตัวจรวดมีระบบทำลายตัวเองไหมครับไม่มีหรอกนอสตาทำไมต้องมีระบบทำลายตัวเองด้วยในเมื่อตัวจรวดมีชนวนกระทบแตกอยู่แล้วแต่ถ้าคุณหมายถึงจรวดด้านระบบชนวนกระทบแตกไม่ทำงานคุณก็ลองคิดเอานะว่าวัสดุที่ตกหล่นมาจากความสูงมากๆในระดับนั้นกระแทกพื้นแล้วอะไรจะเกิดขึ้นบ้างใช่ครับนี่เป็นจรวดแบบอากาศสู่พื้นหรือพื้นสู่พื้นก็คงเหมือนกันแต่ที่ผมอยากรู้อะแบบอากาศสู่อากาศหรือพื้นสู่อากาศนะครับโอเคผมเข้าใจคำถามคุณละจรวดทั้งสองอย่างที่คุณว่ามานอกจากชนวนกระทบแตกชนวนชนิดนี้คุณรู้จักดีแล้วนะยังมีระบบชนวนสัมผัสอีกด้วยชนวนแบบนี้มีไว้เมื่อจรวดไม่กระทบเป้าหมายตรงๆแต่เฉียดห่างในระยะ3ฟุตชนวนก็ทำงานเหมือนกันแรงระเบิดของตัวจรวดสามารถส่งสะเก็ดให้กระเด็นไปถูกเป้าหมายได้ชนวนแบบนี้ส่วนใหญ่มีในหัวกระสุนปืนปตอส่วนชนวนอีกแบบหนึ่งคือชนวนทำลายตัวเองชนวนแบบนี้ทำงานด้วยระบบเวลาคือว่าเมื่อจรวดวิ่งไปแล้วไม่กระทบสิ่งใดเลยระหว่างนั้นชนวนมันก็จะทำงานของมันไปเรื่อยๆแล้วทั้งครบเวลาจรวดก็จะระเบิดตัวเองกลางอากาศอันนี้เป็นการป้องกันไม่ให้จรวดหล่นลงพื้นซึ่งบริเวณนั้นอาจเป็นอันตรายต่อฝ่ายเดียวกันได้เหมือนอย่างจรวดเลดไอหรือแซม7นั่นแหละคุณลองยิงตรงเข้าใส่ดวงอาทิตย์สิคลื่นความร้อนจากแสงอาทิตย์จะเป็นสื่อนำวิถีจรวดวิ่งเข้าหามันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆจนสุดระยะแล้วก็ระเบิดทำลายตัวเองครับผมเข้าใจแล้วครับขอบคุณ Colonel มากครับ นับเป็นโอกาสดีที่นักรบรับจ้างได้อยู่ใกล้ชิดกับทหารอเมริกันระดับสูงเช่นนี้วิทยาการเกี่ยวกับอาวุธยุทธภัณฑ์ใหม่ๆบางอย่างไม่มีใช้ในกองทัพไทยบางอย่างมีใช้ในกองทัพอเมริกาแต่อนุญาตให้ใช้แต่เพียงบางบุคคลหรือบางอย่างต้องส่งตรงจากประเทศแม่เพื่อภารกิจสำคัญโดยเฉพาะใช้เสร็จต้องรีบนำกลับก็มีสิ่งเหล่านี้แม้แต่ทหารอเมริกันเองบางคนยังไม่เคยรู้เลยเทคโนโลยีด้านอาวุธนั้นไม่เคยหยุดอยู่กับที่ยิ่งมีสงครามให้ต้องใช้นักวิทยาศาสตร์ยิ่งต้องเร่งคิดค้นสร้างให้มันเหนือกว่าของเดิมต้องพัฒนาให้เหนือฝ่ายตรงข้ามเข้าไว้เพราะอำนาจคือสันติภาพสัจธรรมที่ประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีกล่าวไว้ยังเป็นจริงเสมอแม้กาลเวลาได้ผ่านไปค่อนข้างเนิ่นนานแล้วก็ตาม เสนาธิการใหญ่กับหัวหน้าทีมนักรบรับจ้างหยุดการพูดคุยเมื่อเรื่องราวต่างๆได้รับการเคลียร์จนเป็นที่เข้าใจสักครู่เสียงกริ่งโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีก โอเคว่ามาเลย Colonel ครับฐานปืนใหญ่122ภูจังซอยถูก Find Forget ถล่มจนราบเป็นหน้ากองเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ใช่เฉพาะแกล็กซี่คนเดียวที่ดีใจจนลิ้นรัวพันเอกนอร์แมนทราบข่าวนี้ถึงกับตาลุกโพลงขยับตัวจัดท่านั่งใหม่ส่งสายตากวาดมองทุกคนรอบๆโต๊ะคล้ายอยากให้ร่วมยินดีด้วย คุณว่ารายละเอียดมาสิพวกเขาทำงานได้ยังไงทำไมเร็วนักอ๋อที่เร็วก็คือตรงนั้นอ่ะมันไม่มีแร่ตามธรรมชาติเหมือนที่ภูเขาควายครับแคทไอแทบไม่ต้องพึ่งแบ็คเลเลยเขาสามารถตรวจจับได้ทั้งคลื่นโลหะขนาดใหญ่กับคลื่นวิทยุประจำฐานยิงติดต่อกับผตนของมันเรื่องทุกอย่างเลยง่ายอย่างกับอยู่ในสนามฝึกซ้อมครับเวอร์ไปเวอร์ไปแกล็กซี่คุณพูดอย่างกับคุณเคยไปฝึกยิงกับเขามาอย่างนั้นแหละโอเคว่าต่อไป แลมด้าทราบข่าวก็เลยบินเข้าหาทันทีครับ คราวนี้เราไม่ต้องรอนานเพราะแคทไอยิงเลเซอร์รอไว้ให้แล้ว Fire Forget ยิงด้วยความสูง 10,000 ฟุต ระยะห่างจากศูนย์กลางเป้าหมาย 4 กิโลเมตร เล่นเอาฐานยิงปืนใหญ่คาดไม่ถึงว่าฮออยู่ไกลแล้วก็สูงขนาดนั้นจะเล่นงานมันได้ ขนาดตอนที่จรวดกำลังวิ่งเข้าหาพวกมันยังไม่เลิกส่งวิทยุกันเลยครับ โอเคดีมาก แล้วแลมด้ากับแคทไออีกชุดหนึ่งล่ะแลมด้า3แลมด้า4กับแคทไอ2ไปภูน้ำทอนชุดปฏิบัติการแยกตัวออกไป2ทีมต่างคนต่างทำงานเป็นอิสระ ชุดภูน้ำทอนคราวนี้ไม่ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากแบ็กเลย์แคทไอสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ด้วยตัวเอง ในเวลาไม่ถึงนาทีหลังจากนั้น Fire Forget ลูกแรกก็เริ่มทำงานครับ โอเค ฐานยิงภูน้ำทอนมีการส่งวิทยุหรือเปล่ามีครับ มันมีผอตนที่ภูเขาควายกำลังรายงานเหตุการณ์ฐานรถถังถูกถล่มอยู่พอดี คุณดักข่าวรายงานเรื่องT-54ถูกทำลายได้ด้วยเหรอ ดักเก็บไว้แล้วครับกะรอรายงานให้ Colonel ทราบหลังเสร็จสิ้นภารกิจครับ โอเคดีมาก คุณว่าเรื่องฐานยิงปืนใหญ่ภูน้ำทอนต่อไปสิ ชุดปฏิบัติการภูน้ำทอนน่ะทำงานฉลาดมากครับ เมื่อแคทไอจับคลื่นวิทยุได้แล้ว ก็ใช้เรดาร์ควานหาจุดที่ตั้งปืนใหญ่ด้วยคลื่นโลหะอีก และทั้งพบจึงสั่งให้แลมด้าทั้งสองเครื่อง ยกเลิกระบบนำวิถีด้วยคลื่นวิทยุกับระบบความร้อนในตัวจรวด และใช้ระบบเลเซอร์กับระบบสะท้อนโลหะทำงานแทน การยิงชุดแรกแลมด้า1เครื่องใช้ Fire Forget 1คู่ ต่อปืนใหญ่1กระบอกซัดออกไปพร้อมกัน ได้ผลทั้งคู่ครับ Colonel โอเคว่าต่อไป